ก่อนประวัติศาสตร์ครับสุพรรณมีไหมมีฮะ ตั้งแต่สมัยสังคมเกษตรกรรมฮะเรามีฮะ จบก่อนประวัติศาสตร์คนหายไปไหน ไม่หายไปไหนนะฮะคนก่อนประวัติศาสตร์มันย้ายจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งเสมอแล้วมันย้ายไปไหนย้ายมาทวารวดีและจากทวารวดีไปไหนฮะหลังทวารวดีดูเหมือนมันจะหายไป ฟังจากอาจารย์ศรีศักดิ์คุณวลัยลักษณ์เพื่อนผมนะมันก็ฉายให้เห็นภาพหลังทวารวดีเนี่ยมันมีหลักฐานที่เป็นร่วมสมัยกับศิลปะวัฒนธรรมของเขมรอิทธิพลทางการเมืองหรือเปล่าก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนแต่ว่ามีวัฒนธรรมของเขมรหลังทวารวดีอยู่นะครับแล้วมาเป็นสุวรรณภูมิผมพูดให้ฟังง่ายๆอะหลังสิ้นทวารวดีเนี่ย มันมีความเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดมากเลย
ความเป็นอู่ทองมันสืบเนื่อง
ครับ
มันอยู่มันไม่ใช่แค่ท่านทราบแค่อะไรนะที่เมื่อกี้ท่านบอกอะ ทวารวดีปีที่แล้วเนี่ยทั้งปีเนี่ยมีโอกาสเข้าไปทำงานบ้านลุงมนัสโอภากุล ก็ดูคอลเลกชันของท่านเนี่ยนะเดี๋ยวรอลูกหลานท่าน มาทำงานแล้วกันเปิดแล้วกันนะเพราะว่าเป็นอาร์ไคฟ์ที่ดีที่สุดตั้งแต่เห็นมาในประเทศไทยกาบูที่เป็นการแปะเม็ด
อัน
ทองคำลงไปเนี้ยซึ่งเป็นเทคโนโลยีของการผลิตทองคำใช่ไหม สิ่งเหล่านี้เจอที่คาบสมุทรภาคใต้เยอะมาก แต่ว่าเรามีข้อมูลว่ามันเชื่อมโยงบางอย่างกับการขุดที่น้องเขาขุดที่เขารางกระบิด
ภูเขาทอง เอ๊ะ
เขารางกระบิด
ผู้หางนาคนาค
ผู้หางนาคนะคะท่านรู้อยู่แน่นอนเรื่องพระถ้ำเสือไปสำรวจพระถ้ำเสือมา รูปแบบเหมือนกับเขารางกระบิดหมด
ครับ
รางกระบิดเนี่ยอายุพุทธศตวรรษที่ 14-15 ตรงเขาทำเทียมเนี่ยนะมันมี คีย์ไซส์อันหนึ่งที่ทุกคนเนี่ยคนที่เล่นพระเนี่ยจะไปบอกว่าตรงนั้นเป็นพระถ้ำเสือแต่ที่จริงแล้วเนี่ยมันเป็นพระพิมพ์ที่เลียนแบบพระพิมพ์ในเขตคาบสมุทร
ครับ
ตั้งแต่ลุ่มน้ำตรังขึ้นมาจนกระทั่งเข้าเขตของชัยยา
ครับ
นะพระกระดุมแบบพุนพินเนี่ยพระพิมพ์แบบกระดุม เจอที่ทำเทียมเยอะแยะไปหมดเลย
ฮะ
แล้วรูปแบบของพระพิมพ์เป็นพระพิมพ์ในรุ่นนั้นนะ
ครับ
และต่อเนื่องลงมาจนถึง สมัยลพบุรีรูปแบบที่เขารางกระบิดมันอยู่หน้าเมืองอู่ทองอ่ะเขาทำเทียมอยู่หน้าเมืองอู่ทองเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ในราวพุทธศตวรรษที่15
ครับ ใช่ฮะ
16 เมืองอู่ทองยังไม่ล้างโบราณสถานหมายเลขหนึ่งมี
อืม ครับ
ด้านบนนะคือเป็นพระปรางอยู่ด้านบน
ก็เป็น ใช่ฮะ
นะคะ กำลังจะบอกว่านี่คือความสำคัญของเมืองสุพรรณ
ครับ
ตัวสุพรรณภูมิที่เราค้นมาในระยะแรกแล้วเราคิดว่าเราจะทำประมาณนี้แหละ
ครับ
แล้วเลิกทำแล้วเพราะว่า หน้าที่ของทางคนสุพรรณไม่ว่าจะสำนักหรือว่าท่านทั้งหมดซึ่งท่านก็รู้จักพื้นที่มากกว่าเราเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านอาจารย์ศรีศักดิ์พยายามจะบอกพวกเราก็คือว่า ส่วนหนึ่งของสยามประเทศเนี่ยสุพรรณภูมิเนี่ย มันเป็นพื้นฐานที่สำคัญ
ครับ
นะคะ